เคยไหม ยิ่งพยายามให้เขาอยู่ ยิ่งดูเหมือนว่าเขาอยากไป คุณอาจกำลังวิ่งตามคนที่ไม่เคยหยุดรอคุณเลยสักครั้ง และในขณะที่คุณเอาแต่ถามว่าเราดีพอหรือยัง คุณอาจลืมไปว่า คุณก็สมควรได้รับความรัก โดยไม่ต้องวิ่งตามใครเลยสักคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ครับ ยิ่งไม่วิ่งตาม คุณจะยิ่งเจอคนที่อยากเดินเคียงข้างคุณ เพราะบางครั้ง การถอยออกมา อาจเป็นทางเดียวที่จะเห็นว่า ใครกันแน่ ที่อยากเดินเข้ามาหาเรา มาฟังกันครับทำไมเราถึงวิ่งตาม นี่อาจเป็นคำถามง่ายๆ แต่คำตอบกลับซับซ้อนกว่าที่เราคิดเสมอ เพราะหลายครั้งที่เราเฝ้าถามตัวเองว่า ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ต้องการเรา ไม่เห็นคุณค่าเรา ไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง แต่เรากลับยังยอมทุ่มเท ยอมเจ็บ ยอมเหนื่อย เพื่อไล่ตามใครบางคนที่ดูเหมือนจะไม่เคยหยุดรอเราเลยแม้แต่นาทีเดียว ความจริงก็คือ การวิ่งตามใครบางคนไม่ใช่เรื่องผิด และไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเรายังไม่รู้จักคุณค่าของตัวเองดีพอ เราเติบโตมาจากสังคมที่ให้ค่ากับการมีใครสักคน การมีคู่ถูกทำให้ดูเหมือนเป็นหลักฐานว่าเรามีค่า ว่าเราเป็นที่ต้องการ และเมื่อความรักกลายเป็นเครื่องมือวัดคุณค่า หลายคนจึงยอมทำทุกอย่าง แม้กระทั่งลดคุณค่าตัวเองเพื่อให้ได้มันมา เราเริ่มเอาความสุขไปฝากไว้กับมือคนอื่น เราเริ่มวัดความสำคัญของตัวเองจากสายตาเขา จากคำพูดของเขา จากการกระทำของเขา จนสุดท้ายเราไม่เหลือพื้นที่ให้รักตัวเองเลยแม้แต่น้อย การวิ่งตามคือความพยายาม ที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่เราอยากให้เป็น มากกว่ายอมรับความจริงว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น มันคือความฝันที่เราปั้นขึ้นมาจากความคาดหวัง ความเชื่อ ความทรงจำที่เคยมี และความกลัวที่จะสูญเสีย เรากลัวความว่างเปล่า เรากลัวความเหงา เรากลัวว่าไม่มีเขาแล้วเราจะไม่มีค่า เพราะเราเผลอเชื่อไปแล้ว ว่าความรักของเขาเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ควรมีตัวตนอยู่ อีกอย่างหนึ่งที่ผลักดันให้เราวิ่งตามคือความหวัง แม้จะมีเพียงเศษเสี้ยวของการถูกมองกลับมา แม้แค่คำพูดดีๆ สั้นๆ ที่เขาเคยพูดไว้ หรือรอยยิ้มแวบเดียวในวันหนึ่ง ก็เพียงพอที่จะทำให้เราสร้างภาพในหัว และหวังว่าสักวันเขาจะกลับมา สักวันเขาจะรู้สึกแบบเดียวกัน และสักวันเขาจะเห็นว่าเรารักเขามากแค่ไหน แต่ความหวังในความรักที่ไม่สมดุล มันเหมือนการถือแก้วแตกแล้วพยายามประคองไม่ให้เจ็บ ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าเลือดกำลังไหลออกมาทุกครั้งที่จับมันแน่นขึ้น และเมื่อเราเคยชินกับการเป็นคนที่ต้องพยายามก่อนเสมอ เราก็เริ่มคิดว่านี่คือความรัก นี่คือความจริงของชีวิต และนี่คือสิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้ได้รักนั้นมา ความรักกลายเป็นการแข่งขัน ความสัมพันธ์กลายเป็นสนามสอบ เราเริ่มแข่งกับใครบางคน ที่เขาไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าเรากำลังแข่งขันเพื่อให้เขาเลือกเรา เราเหนื่อย เราร้องไห้ เราท้อ แต่เรายังไม่หยุดวิ่ง เพราะเรากลัวว่าถ้าหยุดแล้ว เขาจะหายไป และเราจะไม่เหลืออะไรเลย แต่มันถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราจะหยุด แล้วถามตัวเองอย่างจริงจัง ว่าเราวิ่งตามเพราะเรารักเขา หรือเพราะเรายังไม่รักตัวเองมากพอ มันถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราจะกลับมาโอบกอดตัวเอง แทนที่จะยื่นมือไปหาใครสักคน ที่ไม่เคยยื่นมือกลับมาเลย มันถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราจะเชื่อว่าเรามีค่ามากพอ ที่จะไม่ต้องไล่ตามใครทั้งนั้น การไม่วิ่งตามใคร ไม่ได้แปลว่าเราหยุดรัก แต่อาจเป็นการเริ่มต้นรักตัวเองอย่างแท้จริง เป็นการสร้างพื้นที่ให้กับคนที่อยากเดินเคียงข้างเรา โดยไม่ต้องเหนื่อยวิ่งไล่ เป็นการประกาศกับโลกว่า เราพร้อมให้รักที่ดี แต่เราจะไม่แลกความรักกับการสูญเสียตัวเองอีกต่อไป เพราะท้ายที่สุดแล้ว คนที่รักคุณจริง เขาจะไม่ปล่อยให้คุณวิ่งตาม เขาจะเดินมาหาคุณด้วยหัวใจ ไม่ใช่ให้คุณไล่ตามเงาของเขาไปตลอดทาง การหยุดวิ่งไม่ได้แปลว่าไม่รัก ในทุกความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุล การหยุดพยายามดูเหมือนจะเป็นคำพูดที่โหดร้าย ราวกับเรากำลังยอมแพ้หรือหมดรักไปแล้ว แต่น้อยคนนักที่จะเข้าใจว่า การหยุดวิ่งไม่ได้แปลว่าเราไม่รักอีกต่อไป แต่คือการที่เราตัดสินใจรักตัวเองเพิ่มขึ้นต่างหาก หลายครั้งที่เรารักใครสักคนจนยอมลดทอนคุณค่าของตัวเอง ยอมเงียบเวลาถูกทำร้าย ยอมเข้าใจในสิ่งที่อีกฝ่ายไม่เคยพยายามจะอธิบาย และยอมเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวเพียงเพราะกลัวว่าจะเสียเขาไป เราบอกตัวเองว่าเราทำไปเพราะรัก แต่ในความเป็นจริง เราอาจแค่กลัวความว่างเปล่าที่จะเกิดขึ้นถ้าหากเขาไม่อยู่ เรากลัวความเหงา กลัวการเริ่มต้นใหม่ กลัวว่าการเดินออกมาจากตรงนั้นจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ล้มเหลวในความรัก แต่การรักใครสักคน ไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมทุกอย่าง หรือยื้อทุกครั้งที่เขาจะไป การหยุดวิ่งตาม ไม่ได้แปลว่าเราหมดรักหรือใจร้าย มันเพียงแค่แปลว่าเรารู้จักพอ และรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรหยุดเพื่อรักษาหัวใจของตัวเอง เรารู้ว่าการวิ่งตามใครบางคนที่ไม่เคยหันกลับมามอง มันไม่ใช่ทางออกของความสัมพันธ์ที่ดี บางทีการหยุด มันไม่ใช่การถอย แต่คือการตั้งหลัก การปล่อยให้ตัวเราได้กลับมายืนมั่นคงโดยไม่ต้องพึ่งพาใครอีกต่อไป เราไม่ได้หยุดรักเขาในทันที แต่เราหยุดเพราะเราเริ่มเข้าใจว่า ความรักที่ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยความฝืนและน้ำตา มันไม่ใช่ความรักที่เราควรได้รับ หลายคนสับสนระหว่างคำว่ารักกับคำว่าหลงไหล เราอาจหลงในภาพของเขา หลงในความทรงจำดีๆ ที่เคยมี หรือหลงในความหวังว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ทั้งที่ความจริงแล้ว เราอาจกำลังรักเขาแค่ในหัวใจเราเพียงฝ่ายเดียว และความสัมพันธ์ที่มีอยู่ก็อาจไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่อีกแล้ว การหยุดวิ่ง คือการกล้ายอมรับความจริง ว่าเราทำดีที่สุดแล้ว ว่าเราได้ให้ไปมากพอแล้ว และถ้าอีกฝ่ายยังไม่เห็นค่า มันคงไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะวิ่งตามเพื่อให้เขาหันกลับมาเห็นอีกต่อไป เพราะความรักที่ดี ไม่ควรต้องพิสูจน์จนหมดแรง ความรักที่ดีควรเป็นการเดินไปพร้อมกัน ไม่ใช่ให้ใครคนหนึ่งวิ่งอยู่ข้างหลังตลอดเวลา หลายครั้ง การหยุดคือจุดเปลี่ยนที่พาเราไปเจอความรักที่แท้จริง คนที่พร้อมจะเดินไปกับเราโดยไม่ต้องให้เราวิ่งไล่ คนที่ยื่นมือมาอย่างพอดี โดยที่เราไม่ต้องร้องขอ การหยุดวิ่ง อาจเป็นการเปิดประตูบานใหม่ให้หัวใจได้หายใจอีกครั้ง การรักใครบางคนไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้าความรักนั้นทำให้เรารู้สึกด้อยค่า ทำให้เราเหนื่อยล้า หรือทำให้เรารู้สึกไม่เป็นตัวเอง การปล่อยมือไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือชัยชนะของหัวใจที่กล้ารักษาตัวเอง และในวันที่คุณหยุดวิ่ง คุณจะได้ยินเสียงของหัวใจตัวเองชัดเจนขึ้น คุณจะเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น คุณจะได้รู้ว่า แท้จริงแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องไล่ตามใครเพื่อให้เขารักคุณ เพราะความรักที่ดี ไม่ควรต้องวิ่งหามันจนหมดแรง มันควรเป็นรักที่เดินเข้ามาหาคุณอย่างเงียบๆ แต่มั่นคง และพร้อมจะอยู่ข้างๆ โดยที่คุณไม่ต้องไขว่คว้า หยุดวิ่ง ไม่ใช่ไม่รัก แต่คือการรักอย่างมีสติ และเลือกที่จะรักษาคนสำคัญที่สุดในชีวิตคุณไว้ให้ได้ นั่นก็คือตัวคุณเอง คนที่ใช่ไม่ต้องพยายามจนเหนื่อย ความรักที่แท้จริงไม่ควรเป็นสนามสอบ ไม่ควรเป็นพื้นที่ที่เราต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา ไม่ควรทำให้เรารู้สึกว่าถ้าไม่ดีพออีกนิด ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองอีกหน่อย เขาอาจจะไม่อยู่ต่อ คนที่ใช่จะไม่ทำให้คุณต้องแบกความรักเอาไว้คนเดียว จะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำดีได้มากแค่ไหน หลายครั้งที่เราติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหนื่อยและอึดอัด เพราะเราหลงคิดว่าการที่ต้องพยายามมากๆ คือเรื่องปกติของความรัก เราถูกปลูกฝังว่าความรักต้องใช้ความอดทน ต้องยอม ต้องเสียสละ ต้องรอ ต้องเข้าใจ ต้องให้อภัย ต้องอะไรอีกมากมายเต็มไปหมด จนเราลืมไปว่าความรักไม่ควรทำให้เรารู้สึกไม่เป็นตัวเอง เมื่อเราพยายามมากเกินไปในความสัมพันธ์ เราจะเริ่มเหนื่อยกับการพยายามเป็นคนที่อีกฝ่ายอยากให้เราเป็น ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนบุคลิก การเปลี่ยนนิสัย การเก็บความรู้สึกไว้ข้างใน หรือแม้แต่การยอมลดคุณค่าตัวเองเพื่อรักษาความสัมพันธ์นั้นเอาไว้ แต่ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหน ถ้าอีกฝ่ายไม่เคยเห็นคุณค่า ไม่เคยพอใจในสิ่งที่เราเป็น มันก็ไม่มีวันพอ ในขณะที่ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่ใช่ จะทำให้เรารู้สึกสบายใจในความเป็นตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องพยายามเป็นคนอื่น ไม่ต้องฝืนหัวเราะเวลาที่ไม่ตลก ไม่ต้องเงียบเวลาที่อยากพูด ไม่ต้องกลัวว่าแค่แสดงความรู้สึกตรงๆแล้วเขาจะเดินจากไป เพราะคนที่ใช่จะฟัง จะเข้าใจ และจะอยู่เพื่อเรียนรู้กัน ไม่ใช่ตัดสินกันจากความไม่สมบูรณ์แบบ ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ไม่มีปัญหา แต่คือความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องแลกความสบายใจของตัวเองเพื่อรักษามันไว้ เราอาจยังต้องปรับจูน เรียนรู้ เข้าใจกันในหลายๆ เรื่อง แต่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นด้วยความตั้งใจจากทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องแบกความสัมพันธ์ไว้จนเหนื่อยล้า คนที่ใช่จะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณต้องแข่งขันกับใคร ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับอดีตของเขา หรือกับใครอีกคนที่คุณไม่อาจสู้ได้ คนที่ใช่จะมองเห็นความพิเศษในตัวคุณแบบที่คุณเป็น และพร้อมจะเลือกคุณทุกวัน โดยที่คุณไม่ต้องยืนต่อแถวรอให้เขาเลือก ความพยายามในความรักเป็นสิ่งที่ดี ตราบใดที่มันไม่ทำให้เราต้องแลกตัวตนของตัวเองไป ความรักที่ดีจะช่วยให้เรากลายเป็นคนที่ดีขึ้น แต่ไม่ใช่เปลี่ยนเราให้เป็นคนอื่น ความรักที่ดีจะไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังพยายามอยู่คนเดียว ถ้าคุณกำลังรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์หนึ่ง ลองหยุดถามตัวเองสักพัก ว่าคุณเหนื่อยเพราะปัญหาระหว่างกัน หรือเหนื่อยเพราะคุณต้องแบกทุกอย่างไว้เพียงคนเดียว แล้วถามตัวเองต่อว่า ถ้าเขาคือคนที่ใช่จริงๆ ทำไมคุณถึงไม่รู้สึกปลอดภัยในความรักครั้งนี้ อย่าปล่อยให้ความกลัวว่าคุณจะไม่ได้เจอใครอีก มาทำให้คุณทนอยู่กับความรักที่ทำให้คุณต้องพยายามจนแทบไม่เหลือตัวตน คนที่ใช่สำหรับคุณ เขาจะไม่เดินเข้ามาพร้อมเงื่อนไขนับพันข้อ แต่เขาจะเดินเข้ามาพร้อมความเข้าใจ และความจริงใจที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเป็นที่รักโดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย ความรักไม่ใช่การแข่งขัน แต่คือการเดินเคียงข้างกันในจังหวะที่พอดี คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งตามใคร และไม่ควรต้องวิ่งหนีตัวเอง คนที่ใช่จะเดินช้าลงเพื่อรอคุณ จับมือคุณไว้ในวันที่คุณไม่มั่นใจ และไม่เคยทำให้คุณสงสัยในความสำคัญของตัวเอง เมื่อถึงวันที่คุณเจอคนที่ใช่ คุณจะรู้ว่า ความรักที่ดีมันไม่ต้องเหนื่อยขนาดนั้น และความสุขที่แท้จริง คือการได้เป็นตัวของตัวเอง ในความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่า คุณมีค่า โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกเลย พลังของการอยู่กับตัวเองให้เป็น ในโลกที่เราถูกหล่อหลอมให้เชื่อว่า ความสุขจะเกิดขึ้นได้เมื่อมีใครสักคนเดินเคียงข้าง การอยู่คนเดียวจึงกลายเป็นเรื่องที่หลายคนกลัว การไม่มีคู่ถูกมองว่าเป็นช่องโหว่ของชีวิต เป็นเครื่องหมายของความไม่สมบูรณ์ แต่ความจริงแล้ว การอยู่กับตัวเองให้เป็นไม่ใช่จุดอ่อนเลย มันคือพลังเงียบที่แข็งแกร่งอย่างที่สุด พลังที่ทำให้เราไม่ต้องวิ่งหาความรักเพื่อเติมเต็ม แต่เลือกที่จะรักเพราะเราเต็มอยู่แล้ว การอยู่กับตัวเองให้เป็นไม่ได้หมายถึงการตัดขาดจากผู้คน ไม่ได้หมายถึงการเกลียดสังคมหรือไม่ต้องการใคร แต่มันหมายถึงการเข้าใจในความสัมพันธ์ที่แท้จริงระหว่างเรากับตัวเอง เราอยู่กับตัวเองได้อย่างสบายใจโดยไม่รู้สึกว่างเปล่า เราสามารถใช้เวลาคนเดียวได้โดยไม่รู้สึกว่าชีวิตขาดอะไรไป เราสามารถหัวเราะคนเดียว ร้องไห้คนเดียว และให้กำลังใจตัวเองได้อย่างไม่รู้สึกผิดหรือขัดแย้งกับความรู้สึก หลายครั้งที่คนเราเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ใช่เพราะรัก แต่เพราะกลัว กลัวความเงียบ กลัวคำถามจากสังคม กลัวคำว่าโสด กลัวว่าจะไม่มีใครเอา กลัวว่าอยู่คนเดียวแล้วไม่มีใครเห็นค่า แต่เมื่อเรากลัวมากพอ เราก็พร้อมจะยอมรับความรักที่ครึ่งครึ่งกลางกลาง ความสัมพันธ์ที่ไม่มีตัวตนของเราอยู่ในนั้น หรือยอมอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ใช่ของเราเพียง เพราะไม่อยากกลับไปยืนอยู่คนเดียว พลังของการอยู่กับตัวเองให้เป็นช่วยให้เราไม่จำเป็นต้องแลกความสุขของตัวเองกับใคร การอยู่คนเดียวอย่างสงบ ช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าของตัวเองโดยไม่ต้องผ่านสายตาใคร เราไม่ต้องรอคำชม ไม่ต้องรอคำว่ารัก ไม่ต้องพึ่งพาให้ใครมาทำให้รู้สึกว่าตัวเองดีพอ เพราะเรามั่นใจได้จากภายในว่าเราเพียงพอในแบบของเรา การอยู่กับตัวเองช่วยให้เราได้ยินเสียงข้างในชัดขึ้น เราได้รู้ว่าเราชอบอะไร ไม่ชอบอะไร เราได้เรียนรู้จังหวะของตัวเอง ได้รู้ว่าเราต้องการอะไรกันแน่ในชีวิต ได้อยู่กับความรู้สึกของตัวเองอย่างไม่ต้องปิดบังหรือปรุงแต่งเพื่อให้ใครพอใจ มันคือการกลับมาเป็นเพื่อนกับตัวเองในแบบที่ลึกซึ้งและซื่อสัตย์ที่สุด เมื่อเรารู้จักตัวเองดีพอ เราจะไม่หวั่นไหวกับความรักที่ไม่แน่นอน เราจะไม่รีบร้อนเข้าไปหาใครเพียงเพราะกลัวว่าเราจะอยู่คนเดียวไม่ไหว เพราะเรารู้ว่าความรักไม่ใช่การหลีกหนีความเหงา แต่คือการมีใครบางคนเข้ามาเติมเต็มในวันที่เราดีอยู่แล้ว พลังของการอยู่กับตัวเองยังหมายถึงความมั่นคงทางใจที่ไม่หวั่นไหวง่ายๆ ต่อคำพูดคนอื่น ต่อคำปฏิเสธ หรือแม้แต่การจากลา เพราะเรารู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีไม่ควรมาในรูปแบบของความฝืน เรารู้ว่าการอยู่คนเดียวไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือช่วงเวลาที่ได้ชนะใจตัวเองทุกครั้งที่ไม่ยอมลดค่าตัวเองลงเพียงเพื่อรักษาใครบางคนเอาไว้ หลายคนเข้าใจผิดว่าคนที่อยู่คนเดียวได้นั้นคือคนที่เฉยชา ไม่ต้องการความรัก ไม่เปิดใจ แต่ความจริงคือ คนที่อยู่กับตัวเองได้มักจะรักเป็นที่สุด เพราะเขารู้ว่าความรักที่แท้จริงเริ่มต้นจากการรักตัวเองก่อน การที่เราให้คุณค่าตัวเองได้คือพื้นฐานของการให้คุณค่าคนอื่นอย่างแท้จริง เพราะเราไม่ต้องการครอบครอง ไม่ต้องการควบคุม และไม่ต้องการให้ใครมาทำหน้าที่เติมเต็มในสิ่งที่เราควรจะเติมเองได้ตั้งแต่แรก คนที่อยู่กับตัวเองได้ มักจะเลือกความสัมพันธ์ด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่ความเหงา เขารู้ว่าไม่จำเป็นต้องมีใครเพื่อยืนยันตัวตน แต่เลือกจะมีใครเพราะอยากแบ่งปัน ไม่ใช่เพราะขาด และเมื่อเราเลือกได้จากความอิ่มในใจ ไม่ใช่จากความหิวโหย เราจะได้ความรักที่สะอาด ซื่อตรง และไม่อึดอัด สุดท้ายแล้ว พลังของการอยู่กับตัวเองให้เป็น ก็คืออิสรภาพทางใจที่ไม่มีใครพรากไปได้ มันคือการรู้ว่าไม่ว่าจะมีใครหรือไม่มีใคร ชีวิตของเราก็ยังมีความหมาย มีคุณค่า และมีความสุขได้จากภายในโดยไม่ต้องรอให้ใครมาอนุมัติ เราคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราเอง และเมื่อเราให้เกียรติตัวเองแบบนั้น โลกก็จะส่งคนที่ให้เกียรติเช่นเดียวกันเข้ามาในชีวิตเราเองอย่างเป็นธรรมชาติ วันหนึ่ง เขาจะเดินเข้ามาเอง บางครั้งเราอาจจะใช้เวลานานมากกับการเฝ้ารอใครสักคน รอให้ใครบางคนมองเห็นเรา รู้สึกกับเรา หรือหันกลับมารักเราในแบบที่เรารักเขา เราทุ่มเททั้งใจ ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง ยอมอดทน ยอมอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีความสุข เพียงเพราะกลัวว่าการถอยออกมาจะทำให้เราต้องอยู่คนเดียว แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความรักไม่ควรเป็นสิ่งที่ต้องร้องขอ ไม่ควรต้องใช้ความพยายามเกินความจำเป็น และไม่ควรทำให้เราเหนื่อยกับการพิสูจน์คุณค่าของตัวเองตลอดเวลา หลายคนหลงเข้าใจว่า ถ้าเราอยากได้ความรัก เราต้องทำให้ดีที่สุด ต้องเอาใจ ต้องแสดงออกให้มากที่สุด ต้องให้มากกว่าที่อีกฝ่ายขอ ต้องวิ่งตาม ต้องไม่ยอมแพ้ เพราะถ้าหยุด เขาอาจจะหายไป แต่สิ่งที่เรามักจะลืมก็คือ ความรักที่แท้จริงไม่เคยต้องใช้แรงไล่ตามเพื่อให้มันอยู่กับเรา คนที่ใช่จะไม่ต้องให้เราวิ่งหาจนเหนื่อย เพราะเขาจะเดินเข้ามาเองในวันที่เราเลิกไล่ตามใคร และเริ่มต้นกลับมาใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่ ในวันที่เราเลิกยื้อ เลิกฝืน เลิกคาดหวังว่าใครบางคนจะเปลี่ยนไปในแบบที่เราต้องการ และหันกลับมาอยู่กับตัวเอง รักตัวเอง และเติมเต็มความสุขจากข้างใน วันนั้นแหละที่เราจะเริ่มดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาโดยไม่ต้องวิ่งหาเขาเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะคนที่เห็นคุณค่าคุณจริงๆ จะรู้สึกได้ถึงพลังของความเป็นตัวคุณจากระยะไกล โดยไม่ต้องให้คุณอธิบายหรือพยายามอะไรเลย การที่เรายังไม่เจอใคร ไม่ได้แปลว่าเราบกพร่องหรือไม่มีค่า แต่มันอาจเป็นเพียงเพราะเขายังมาไม่ถึง หรือเพราะเรายังอยู่ในกระบวนการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองก่อน คนที่ใช่สำหรับเราจะไม่มาในเวลาที่เราหมดแรง แต่จะมาในวันที่เราแข็งแรงพอจะเดินเคียงข้างเขาได้อย่างสง่างาม ไม่ใช่ในฐานะคนที่ขาด แต่ในฐานะคนที่พร้อมจะแบ่งปันความรักในแบบที่สมดุล เราควรใช้ช่วงเวลาที่ไม่มีใครข้างกายให้เต็มที่กับการรู้จักตัวเอง ค้นหาความชอบ เสริมความมั่นใจ ทำในสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตใจเรา และสร้างชีวิตที่เราภูมิใจ โดยไม่ต้องรอให้ใครเข้ามาเป็นเหตุผลที่ทำให้เรามีความสุข เพราะความสุขที่แท้จริงควรเริ่มต้นจากตัวเราเอง คนที่ใช่จะไม่เข้ามาเพื่อเติมเต็มชีวิตที่ว่างเปล่า แต่จะเข้ามาเสริมให้ชีวิตที่สมบูรณ์อยู่แล้วนั้นน่าอยู่ยิ่งขึ้น หลายคนถามว่า แล้วเมื่อไหร่เขาจะมา คำตอบคือไม่มีใครรู้ ไม่มีสูตรตายตัว ไม่มีเวลาแน่นอน แต่สิ่งที่แน่นอนคือ ถ้าเรายังไม่หยุดวิ่งตามคนที่ไม่ใช่ ถ้าเรายังไม่หยุดยื้อในความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึกไร้ค่า เราจะไม่มีทางเหลือพื้นที่ว่างพอสำหรับคนที่ใช่จะเดินเข้ามา ความสัมพันธ์ดีๆ ต้องใช้พื้นที่ในหัวใจ และเราไม่อาจให้พื้นที่นั้นกับใครได้เลย หากยังไม่ยอมปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่สมควรอยู่ในชีวิตเราอีกต่อไป วันหนึ่งเขาจะเดินเข้ามาเอง ในจังหวะที่ถูกต้อง ในเวลาที่เหมาะสม และในสถานการณ์ที่เราพร้อมจริงๆ ไม่ใช่ในวันที่เราร้องขอให้มีใครสักคนมาอยู่ข้างๆ แต่ในวันที่เราไม่ต้องการใครมาเป็นเจ้าของชีวิตเราอีกแล้ว เขาจะเดินเข้ามาในฐานะคนที่อยากเดินไปด้วยกัน โดยไม่ต้องมีใครต้องวิ่งหนีหรือไล่ตาม และเมื่อถึงวันนั้น เราจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงต้องใช้เวลา ทำไมมันถึงต้องผ่านความเจ็บปวด ความสับสน และความเหงา เพราะทั้งหมดนั้นมันหล่อหลอมให้เรารักตัวเองเป็นก่อนที่ใครจะรักเรา และเมื่อเรารักตัวเองเป็น เราจะไม่ยอมให้ความสัมพันธ์ไหนมาทำร้ายเราอีกต่อไป วันหนึ่งเขาจะเดินเข้ามาเอง แต่จนกว่าจะถึงวันนั้น ขอให้คุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เป็นคนที่ไม่หยุดเติบโต ไม่หยุดเติมเต็มตัวเอง และไม่หยุดเชื่อว่า ความรักที่ดีมีอยู่จริง และคุณคู่ควรกับมัน โดยไม่ต้องวิ่งตามใครเลยแม้แต่คนเดียว สรุปแล้ว การรักและความสัมพันธ์ที่ดีไม่ควรเป็นเรื่องที่ทำให้เราต้องเหนื่อยจนหมดแรง ไม่ควรต้องวิ่งตามใครจนลืมรักตัวเอง คนที่ใช่จะไม่ทำให้เราต้องพิสูจน์คุณค่า หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างฝืนใจ แต่จะเลือกเราในแบบที่เราเป็นจริงๆ การหยุดวิ่งตามไม่ได้แปลว่าไม่รัก แต่เป็นการรักตัวเองและรักษาหัวใจให้แข็งแรงพอที่จะรอคนที่เหมาะสมเข้ามาในเวลาที่ใช่ การอยู่กับตัวเองให้เป็น คือพลังสำคัญที่ช่วยให้เราไม่หวั่นไหว ไม่กลัวความเหงา และพร้อมจะต้อนรับความรักที่แท้จริงอย่างมั่นคง และสุดท้าย เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คนที่ใช่จะเดินเข้ามาเองในชีวิตเรา โดยไม่ต้องเร่งร้อนหรือบังคับใด ๆ เพราะความรักที่ดี เริ่มต้นจากความรักที่เรามีให้กับตัวเองก่อน การเรียนรู้ที่จะรักตัวเองอย่างแท้จริง และเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง คือกุญแจสำคัญ ที่จะนำพาเราไปสู่ความสุขในความสัมพันธ์ที่สมดุลและยั่งยืนในอนาคต ขอให้ทุกคนไม่ลืมว่า คุณคู่ควรกับความรักที่ดี และวันที่คนที่ใช่เดินเข้ามาในชีวิต จะเป็นวันที่ความรักนั้นเติมเต็มหัวใจได้อย่างแท้จริง โดยไม่ต้องวิ่งไล่ตามอีกต่อไป